สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จี Think ที วี นะครับผมสำหรับวันนี้พี่หมีจะพาไปตะลุยด่านใน dungeon สุดโหดกับเกม Elemental Dungeon นะฮะ อันนี้เป็นเกมฟันดาบตะลุยด่านนะ เราจะต้องลงไปลุยใน dungeon นะฮะ จะเล่นแบบคนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะลงเป็นทีมก็ได้นะครับ เมื่อกี้พี่หมีไปเล่นมารอบนึงแล้วนะ เฮ้ยสนุกว่ะมันดีนะฮะ แต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงนะ เดี๋ยวก่อนพี่หมีดูก่อนมีอะไรให้พี่หมีช็อปมั่งนะ <laughs> อ้าวนี่อะไรเนี่ย ซื้อ Roblox Premium อ๋อพี่หมีมีแล้วอ้าวมี Super Lucky Banner ด้วยนะ ยังไม่รู้ต้องว่าจะใช้อะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวพี่หมีขอดูก่อนนะเออนี่หุยโอ้โหมีชุดด้วยว่าหกร้อย gem นะฮะ แล้วก็ อี พี สามชั่วโมงสองคูณ banner luck แล้วก็มีชุดเหล็กให้เราด้วย ว้าว เอา <laughs> พี่หมีชอบ มีชุดอัศวินเหล็กสุดแจ่มด้วยนะ โอ้โห จัดไปเลยอย่างนี้ เอ้ย เอาละไหนมาดูหน่อย ชุดใหม่ที่พี่หมีซื้อมา ไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงดาบเหล็กนะฮะ อ๋อ ความเสียหาย ยี่สิบเอ็ด อันเก่าความเสียหาย หก โอ้กระจอกมากเลย <laughs> นี่ชุดเหล็ก โอ้โห ขอใส่หน่อยปาบ นี่หมวก เออ แล้วก็ ไหนวะ ใส่ครบยังอ่ะ ดาบ เสื้อกางเกง แล้วก็หมวกนะฮะ ป๊าบดูสิ อุ้ย โอ้โห เทระเบิดไปเลย อ้าว กางเกงหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย พี่หมีก็ใส่ครบไปแล้วนะ อ๋อ หรือว่ามันก็ได้แค่นี้นะฮะ <laughs> อัศวิน เอ่อ ไม่มีกางเกงนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร หุ้ย โอ้โห ดาบอันมันเริ่มเลย โอ้โห เฮ้ย ใครฟันพี่หมี ตีมากเลย โอ้โห ดาบเขาโหดมากเลยอ่ะ โอ้โห ชุดเขาโหดกว่าพี่หมีอีกนะฮะ ไปดีกว่านะ <laughs> อ่า พี่หมีไปลองไปลุยดีกว่านะ ป๊าบ เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ อ๋อ พี่หมีเลเวลน้อยอยู่นะฮะ ต้องเข้าอันนี้นะ โว้ ขนาดกลาง เฮ้ย เมื่อกี้เราได้อัญมณีมาด้วยนี่ อัญมณีมันเอาไปทำอะไรได้วะ เนี่ยมีตั้งหกร้อยนะฮะ ซื้ออะไรนะ สกุลเงิน อ๋อ อัญมณีเอามาเปิดกาชานะฮะ <laughs> ม้วนเวทมนต์ <laughs> โอ้โห เอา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 เปิดสาม เปิดครั้งละเท่าไหร่วะเนี่ย ว้าว ครั้งละร้อยเหรอ เปิดดิ เออ ปั๊บ ได้อากาศหายาก ได้โลกหายาก อากาศหายากอีกแล้ว บ้าเอ้ย โอ้โหย หายไปสามร้อยเลย <laughs> เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวกดของก่อน โอเค ป๊าบ โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ อากาศหายากนะฮะ มันคืออะไร อ๋อ เป็นพลังของเรานะ จับจากโถที่เต็มไปด้วยอากาศที่รวบรวมโดยมูส องค์ประกอบนี้ถือลมหายใจ อะไรวะ <laughs> งง ธาตุนี้มาจากความลึกของโลกนะฮะ ธาตุนี้แสดงถึงความแข็งแกร่ง โอ้โห มีพลังเฉพาะตัวด้วยนะฮะ อากาศนี้จะเป็นอ่าหมัดลมนะฮะ แล้วก็ชูริเคน ลมเกลียว แล้วก็พายุทอร์นาโด โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เหยียบพื้น การโจมตีของโลก มังกรดิน โอ้ มีมังกรดินด้วย พี่หมีชอบอันนี้นะฮะ อ่า แผ่นดินไหวนะ บริโภค อ่า ต้องการกินลูก โอ้ มีพลังเอาไว้กินหนอ ต้องการกินลูกกลมนี้หรือไม่นะฮะ มันจะแทนที่องค์ประกอบปัจจุบันของคุณ แต่คุณจะรักษาความเชี่ยวชาญของมัน มันคือพลังเหมือนคล้ายๆผลปีศาจนั่นเอง กินแม่งเลยนะฮะ เออ สนใจโลกนะฮะ <laughs> อ๋อ ตอนนี้มีพลังแล้ว ว้าว เหยียบพื้น กด F นี่ โอ้โห เท่ <laughs> แล้วก็อะไรอ่ะ การโจมตีของโลก กด R อ้าว mastery ไม่สูงพอ อ้าว เวนแล้วใช้ไม่ได้นะฮะ <laughs> โอ้ ใช้ mastery สิบห้านะฮะ อ้าว ใช้ไม่ได้อีก V โอ้ ใช้ได้อันเดียวบ้าเอ้ย <laughs> ต้องไปเก็บเลเวลมันด้วย <laughs> ไปกันเถิด ลุย โอ้โห มาแล้ว ดูสกอนนะ เออ มา ตอนนี้ใช้ skill ได้อันเดียวนะฮะ อุ้ย ทำไมพี่หมีโดนตบแรงจังวะ <laughs> นี่ใส่ชุดเหล็กนะเฮ้ย <laughs> นี่นะ นี่นะ ตาย เฮ้ย ไหนลองใช้พลังดิ เฮ้ย กดตัวอะไรวะ ลืม F เออ โอ้โห โอ้โห เท่ว่า แต่ว่าถ้าเราใช้พลังเนี่ย เราจะถือดาบไม่ได้นะฮะ อุ๊ย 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 พุ่งใส่ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห นี่นะ นี่ ตายไปเลย อู้ โอ้โห อย่างมันนะ ขอบอกเกมนี้ เออ เก็บเลือด เออ โอ้โห พี่หมีฟันทีเดียวตายเลยนะฮะ นี่นะ ทีเดียวตายเลย ครับ นี่ ฉันก็มีพลังเหมือนกัน ฮ่าฮ่า ตายซะ ไปต่อ โอ้ มีเวลาเก้านาทีนะฮะ ในการผ่านด่านนี้ ย่า โอ้โห level up เยี่ยมไปเลย เดี๋ยว นี่นะ เราต้องใช้พลังบ่อยๆนะฮะ เพื่อเป็นการเก็บ level mastery ไปด้วย เออ พี่หมีมีชุดใหม่ไม่กลัวหรอกเว้ย นี่นะ อย่า นี่นะ เอ้ย ตีไม่โดน <laughs> สงสัยอัพ dex มาน้อยนะฮะ ตีไม่โดน ตี miss บ่อยเหลือเกิน เออ นี่อะไรอ่ะ มีแสงด้วยอ่ะ ไม่รู้นะ อย่า นี่ ตายเป็นโขงนะ ตายหมู่ไปเลย นี่นะ อือ อือ นี่โอ้โห level up รัวๆเลยไว้ มาแล้ว เจ้าผู้ปีศาจ ตายซะเถอะ เจ้าบ้านี่นะ อือย่าย่าอือโอ้ยโอ้โหเลือดเก็บไม่ได้แล้วฮะเก็บเลือดได้แค่สองอันนะฮะ นี่ตีต่อปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บนี่ เอออุ้ยโอ้โหโดนพลัง โอ้ยฉันก็มีนี่พลังเออโอ้ ไปทางไหนต่อวะหลง <laughs> ไปมาแล้วเออ นี่นะอุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยโอ้โหได้ magic ring โอ้ ใส่ได้ไหมเดี๋ยวค่อยใส่นะ ดูดิ magic ring คืออะไร อ่าโอ้มรดกโลกนะ <laughs> ใส่เลยนี่อะไรวะวัสดุไม่รู้ทำอะไรนะโอ้โหเรา up skill ก่อนพลังธาตุด้วยนะฮะแล้วก็พลังป้องกันแต่ว่าเอาแบบตีหนักๆหน่อยนะ เออมาเลยโอ้โห ต้มนี่นะตายไหมวะตายเลยนะทีเดียวเลยมานี่นะโอ้ เหลือศัตรูอีกสองตัว ย่าโอ้โหกระโดดฟันได้ด้วยนะเออ โอ้ผ่านแล้วอุ้ยโอ้โหเจอเจ้าบอส นี่นะเอาไม่ถึง <laughs> skill ไม่ถึง บ้าเอ้ยอีกตีมันไอ้ยาเออชงเชงชงเชงอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอย อุ้ยอุ้ย นี่นะโอ้โหแรงว่าแรงว่า เฮ้ยโอ้โหเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ วิ่งดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่นี้นะเอ้ยเออเออ อุ้ยโอ้โหมีได้สมุนมาด้วย นี่นะโอ้โหมีชาร์จพลังชาร์จพลังมันคืออะไรมันทำอะไร ทำอะไรวะอุ้ย <laughs> ทำอะไรก็ไม่บอกให้กูลุ้นเองไอ้บ้าเอ้ย เออเอาไปกินนี่อุ้ยโอ้โหตรงนั้นมีแหวนมีแหวนให้เราเก็บ โอ้ยจะเก็บได้ไหมเนี่ยเอ้าโอ้โหแรงนะฮะ เก็บแหวนก่อนงกอืออืออือ แล้วก็นี่นะพลังใส่กันเลยอืออือนี่ไอ้ซ่า ย่าเย้พี่หมีชนะแล้วฮู้ฮู้ ได้อาวุธใหม่ด้วยมีโอกาสได้ สองเปอร์เซ็นต์ ว้าว มันมากเลยเกมนี้วู้ฮู้พี่หมีชอบมากนะฮะเดี๋ยววันหลังพี่หมีมาเล่นใหม่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่หมีขอไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์พี่หมีนะแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามคลิปพี่หมีด้วยเอ้ยไม่ใช่คลิปกดติดตามช่องพี่หมีด้วยฮู้ฮู้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ้าพี่หมีไปแล้ว